นี่เป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ หลังการตายของไคจูยักษ์ที่ทุกคนรู้จัก
ถ้าญี่ปุ่นดูซากนรกไคจูแล้วรู้สึกว่ามันล้อเลียนมันเสียดสีเรื่องราวการทำงานของหน่วยงานรัฐบาลได้ดีเหลือเกินเนี่ย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังนะครับที่น่าสนใจครับ เอามาถอดรหัสดูกันว่าในตัวอย่างนั้นๆเนี่ยมันมีรายละเอียดตรงไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะติดตามรายการเกี่ยวกับภาพยนตร์เจาะลึกแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Major Group เอาไว้นะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ และสำหรับ Trailer Talk ในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังญี่ปุ่นที่โอ้โหไอเดียบรรเจิดสุดๆนะครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า What to Do with the Dead Monster ซากนรกไคจูนั่นเองครับซากนรกไคจูเป็นหนังแนวไคจูหรือว่าหนังแนวสัตว์ประหลาดยักษ์เรื่องล่าสุดของญี่ปุ่นนะครับประเทศที่ขึ้นชื่อว่าสร้างหนังแนวนี้ออกมามากสุดๆครับทำมาทุกแนวทั้งแอคชั่นไซไฟสยองขวัญญี่ปุ่นทำมาแล้วทั้งสิ้นครับและสำหรับ What to Do with the Dead Monster จะเป็นหนังไคจูที่มีอารมณ์แบบตลกร้ายแล้วก็ black comedy เป็นสีสันสำคัญครับและทีเด็ดที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีหนังไคจูเรื่องไหนทำมาก่อนนะครับกับการเล่าเรื่องราวของเหตุการณ์หลังจากไคจูถล่มเมืองครับใน What to Do with the Dead Monster มีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปถอดรหัสตัวอย่างกันครับ เริ่มต้นตรงนี้เลยครับโลโก้ที่ปรากฏมาต้นตัวอย่างนะครับถ้าใครติดตามหรือว่าดูหนังญี่ปุ่นในโรงภาพยนตร์มานานเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับโลโก้ผู้สร้างบริษัทภาพยนตร์2บริษัทนี้ครับบริษัทโลโก้ที่เป็นรูปของคลื่นกระทบหินก็คือบริษัทโตเอะนะครับบริษัทที่มีอายุประมาณ 83 ปีครับมีผลงานซีรีส์เด่นก็คือไอ้มดแดงแล้วก็พวกขบวนการ5สีเซนไตครับในขณะที่โลโก้ภูเขาไฟฟูจิเป็นบริษัทที่มีชื่อว่าโชจิกุครับบริษัทเก่าแก่เกิน100 ปีครับเพราะว่าโชจิกุเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี 1895 ครับเริ่มทำธุรกิจมาตั้งแต่โชคาบุกิจนถึงยุคของภาพยนตร์ก็มีการสร้างหนังคลาสสิกมากมายครับแต่ซากนรกไคจูเป็นผลงานที่ขึ้นโลโก้ของทั้ง2บริษัทพร้อมกันครับเพราะนี่คือหนังที่โชจิกุและโตเอะร่วมกันสร้างครับถามว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมกับการจับมือกันของ2บริษัทใหญ่ระดับนี้คำตอบก็คือโชจิกุกับโตเอะเนี่ยนี่เป็นการจับมือร่วมกันเป็นครั้งแรกครับตั้งแต่ตั้งบริษัทกันมาเหยียบ100 ปีดังนั้นมันต้องมีอะไรพิเศษกันบ้างครับเรื่องราวของซากนรกไคจูมีอะไรน่าสนใจไปดูกันครับ
ประเทศแห่งนี้มีไคจูยักษ์มากมายที่ถูกฮีโร่ปราบมาแล้ว
เบื้องต้นนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเราไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวอย่างไม่ให้เราได้ดูนะครับว่าในหนังเนี่ยจะมีฉากสัตว์ยักษ์หรือว่าไคจูถล่มเมืองให้ได้ดูกันหรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆหนังจะเน้นเรื่องราวของโลกหลังความเสียหายเมื่อญี่ปุ่นโดนสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่บุกเข้าทำลายครับฉากบ้านเมืองลุกเป็นไฟแล้วก็อะไรต่างๆนานาที่เป็นรายละเอียดอีกมากมายครับ
แต่ว่า การกำจัดซากของไคจูยักษ์ที่ถูกปราบนั้น
อย่างฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ตัวเมืองเนี่ยที่ควรจะหนาแน่นของญี่ปุ่นเต็มไปด้วยความว่างเปล่าครับฉากที่ประชาชนต้องอพยพหลังจากบ้านเมืองถูกทำลายล้างแต่สุดท้ายปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลังจากไอ้ไคจูเสียชีวิตลงไปหรือว่าโลกสามารถปราบไคจูได้สำเร็จนะครับดูเหมือนว่าปัญหาที่ว่าจะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของบ้านเมืองที่โดนถล่มครับแต่ซากไคจูกองมหึมามหาศาลเนี่ยกำลังจะเป็นหายนะครั้งใหม่ครับซึ่งประเด็นนี้นี่แหละครับที่เป็นความพิเศษของหนังเรื่องนี้กับไอเดียในการเล่าเรื่องราวหลังไคจูถล่มประเทศญี่ปุ่นแม้จะสามารถจัดการกับสัตว์ยักษ์ได้นะครับแต่ซากของมันก็กองอยู่แล้วก็ใหญ่มหึมาแบบนี้ครับ
แบบนั้นไม่ทันหรอกครับ
สถานการณ์ฉุกเฉินที่ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วปัญหาก็คือซากไคจูเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นกองที่เกะกะนะครับแต่ซากสัตว์ยักษ์ในเรื่องมันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงครับมีการบวมขึ้นเรื่อยๆปัญหาก็คือพลังงานในตัวไคจูเริ่มประทุออกมาครับแล้วก็กำลังจะระเบิดส่งแก๊สที่น่าจะทำลายชีวิตของคนญี่ปุ่นได้มหาศาลครับก็เลยเกิดภารกิจในการทำลายซากแบบเร่งด่วนขึ้นมาครับ
การกำจัดซากศพที่เดิมพันด้วยมนุษยชาติตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว
ซึ่งตัวละครในเรื่องก็คือเหล่าเจ้าหน้าที่ที่พยายามจะมาจัดการกับซากของไคจูนั่นเองนะครับดูเหมือนว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาเพื่อจัดการกับซากสัตว์ประหลาดที่กำลังจะระเบิดนะครับโดยเฉพาะตัวละครพระเอกที่เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่พิเศษส่วนนางเอกจะเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมครับทั้งสองเป็นอดีตคนรักกันแล้วก็ดูเหมือนมีความขัดแย้งกันแต่ต้องมาทำงานร่วมกันในการกำจัดซากไคจูครับเมื่อไหร่ที่มีการทำงานเข้ามาของหน่วยงานราชการเนี่ยก็จะเกิดความวุ่นวายทันทีครับในตัวอย่างเราก็เห็นครับว่ามันวุ่นวายขนาดไหนกระทรวงนี้ต้องทำหน้าที่โน้นกระทรวงนั้นต้องทำหน้าที่นี้หน่วยงานนี้จะเผาหน่วยงานนี้จะใช้น้ำทะเลพัดให้หายไปดูเหมือนหนังจะมาในทางเดียวกันกับถ้าใครเคยดู Shin Godzilla เนี่ยน่าจะเข้าใจดีครับกับเรื่องวุ่นวายในการบริหารงานที่เสียดสีระบบการทำงานที่ซับซ้อนของญี่ปุ่นซึ่งแน่นอนว่าหนังทำออกมาเสียดสีการเมืองของญี่ปุ่นแต่กระทบไปทั้งโลกแน่นอนครับ
ผมตั้งชื่อไคจูว่าคีโบครับว่างจัดนะนั่น
ว่างจัดนะ
จนกระทั่งตอนจบของตัวอย่างนะครับมีการเปิดเผยชื่อของตัวละครสัตว์ประหลาดยักษ์ที่รอวันระเบิดอยู่ในเรื่องครับที่รัฐบาลญี่ปุ่นตั้งชื่อมันว่าคีโบที่แปลว่าความหวังนั่นเองครับซึ่งไม่ว่าจะซากนรกไคจูนะครับหรือว่าอดีตที่ใครเคยดูไอ Shin Godzilla มาเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าคนญี่ปุ่นก็คงเซ็งนะครับกับการที่รัฐบาลญี่ปุ่นชอบเอาเวลาในการทำงานเนี่ยมาทำอะไรกับเรื่องราวไร้สาระอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าญี่ปุ่นดูซากนรกไคจูแล้วรู้สึกว่ามันล้อเลียนมันเสียดสีเรื่องราวการทำงานของหน่วยงานรัฐบาลได้ดีเหลือเกินเนี่ยผมว่าคนไทยเราเองก็น่าจะไม่แพ้กันครับ
ใครจัดการดีล่ะ เรียกแลมโบ้มาดีไหม
แบบนั้นไม่ทันหรอกครับ
และนี่แหละครับ What to Do with the Dead Monster ซากนรกไคจู หนังที่ผมหยิบมาเป็น Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้ครับ ถ้ามีรายละเอียดอื่นๆตรงไหนน่าสนใจนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยากจะเพิ่มเติมลงไป ก็สามารถเขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหน้ากับตัวอย่างหน้า ถ้าอยากให้เป็นเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้นะครับ วันนี้ผมจีน Viewfinder หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ซากนรกไคจู